คำแรกแข็งมันว้าย โหฉ่ำไม่ไหวมา แสบอีกแล้วแสบอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
เจ็ดอีแอล
มามา
มามามา
อืม อืม สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุขคนจ้า
มา
มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพอกับช่องสาวปลาพากินดีกว่าจ้ามามื้อนี้สาวปลากับน้องเปียโนหน่อยชิมากิน กินอะไร ชม ไข่ปลาจ้า
มาจ้า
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 ของโนโนก็มีบอกพี่ เอฟ ซี เร็ว มามื้อนี้มาพร้อมข้าวเหนียวจ้าพี่น้องจ้า ผักกับนี่ปุ้ยสมไข่ปลา เขาก็มาอบลมมาแต่อบลม หิวข้าวมาหอดเดึกๆจ้ะพี่น้องโอ้ยหิวข้าวหลาย นี่มาเนาะ คำแรกแข็งมันว้าย โหฉ่ำไม่ไหวมา แสบอีกแล้วแสบอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
เจ็ดอีแอล
มามา
มามามา
อืม อืม บ้าฉ่ำ เฮ้ยกินกับข้าวเจ้านี่ นัมเบอร์วันข้าวเจ้าห่อนๆพี่น้องอืม แซ่บอีหลีบ่ได้ตั้งเว้า อืม มันต้องบีบมะนาวใส่ มันจะได้เปรี้ยวเติมกัน
เอาไม่เปรี้ยวแล้ว มันตั้งกอกไป
มันสุดจริงพี่น้อง
ป่าด้วย
อืม
ป้าป่าหน่อย
พริกใหญ่ อืม เลิศพี่น้องเด้ออืม
อืม
อืม
ว้าว
มามาใกล้ๆพี่ เอฟ ซี ไม่เห็นเมื่อกี้อ่ะ อืมโอ้น้องกินกับอะไรลูก กินกับไก่ย่าง แล้วก็ไข่ตุ๋น ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม มาทำนี่มัน อืมแกมกับหอมแดงนี่ ว่ามันอืม สิว่าความใดล่ะพี่น้องมันบ่มีความสิเทียบ อืม ยอมกินมันสิเบิด
จะจดเลย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว อัน อ๋อ อ่ะ แกะหยุด ฮัลโหล
เปียถ้าลูกทำเลอะบ้านแม่เปียนะคะ
แม่แม่นี้
มันสุดอ่ะ
มันหมดแล้ว อันไหน
อืม ไหนหมด
น้ำหน่อย
อ่า
น้ำหน่อย น้ำหน่อย น้ำหน่อย
น้ำหน่อย หืมนี่
ป้า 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 อ่า ไอ
อ๋อ
ไอ ไอทำบา
มาดึกแต่มานะคะ บอกพี่ เอฟ ซี หน่อย
ไอ้
ว้าย
น้อย ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้
อ้าย สุดๆอ้าย
เอ๊ะ ไม่ปะคนงูเนี่ย
อืม อืม
ตัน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  ตันตัน ตันตันตัน อืมแต่ตัวนี้ไม่แดงกับ เนี่ย
คำสุดท้ายพี่น้อง ฮ่า
เยอะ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  อะไรนะ
อื
apa
ม
ชที่ทำไม่ใช่
พี่น้องจ๋า
เจ๊
สุดยอด ลืมกินส้มอิ่มเหรอ
เจ๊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 
เอาไปกินมื้ออื่นเพราะว่ามันบ่มีข้าวกินกับส้มนี่ต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ป๊าดพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็แซ่บพออยากมุดขี้ดิน อยากแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินน้ำพุ่นละจ้ะพี่น้องจ้ะเอาเอาละจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้สาวปากะขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe
เจ๊
กดติดตาม
เจ้า
เป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินช่อง TikTok ช่อง Facebook นำเด้อจ้า กราบสวัสดีจ้า มามาทำใส่ ไอ พี เอฟ ซี ดูกราบสวัสดีจ้า โอเคค่ะ ไป